มื้อนี้น้องไออุ่นก็จะเป็นอย่างทุกคนอยากใส่ชุดทหารแล้วล่าสุดนะคะ น้องไออุ่นนอนแล้วก็แบบบ่อยากถอดต้องใส่ชุดทหารอีกโอ้โหช่วงนี้ก็คือแบบทหารมาแฮงเนาะ <laughs> คือแล้วน้องไออุ่นฮู้ได้จังใดว่าต้องใส่ชุดทหารโอ้ก็บ่ได้บอกน้องนะคะ ทุกคน อ่าน้องไออุ่นกับไอรินก็คืออยู่ห้องเนาะวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะก็จะมาเฮ็ดกับข้าวนะคะ คุณพี่นันสามีของก้อยก็คือแบบ คุณสามีก็คือไปตลาดแต่เช้าเลยนะคะ ทุกคนซื้อหมูมาแล้วก็ซื้อแตงกวาซื้อของมาเยอะเลยนะมาจากตลาดแล้วนี่กับเพื่อนก็มาเฮ็ดนี่เลยเชื่อมเหล็กค่ะทุกคนค่ะโอ้ยเชื่อมตากแดดเลยค่ะ ทุกคนฮ้อนเนาะมื้อนี้ แล้วก็มันเป็นคือฝนสิตกกับบ่ตกแต่ว่าแบบมันฮ้อนอบอ้าวนะคะ ทุกคนบางมื้อพัดมีลมเย็นนะคะ ทุกคนค่ะ คุณพี่นันก็คือแบบอยู่ซื่อๆบ่เป็น <laughs> บ่ได้ก็คือแบบว่าหาแนวเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ตลอดแหละอะก้อยก็สิมาตำแตงเนาะมื้อนี้มื้อนี้เนาะเพราะว่านี่แหละง่ายสุดเลยตำแตงแล้วแล้วก็ย่างเนื้อเนาะก็คือแบบง่ายที่สุดแล้วทุกคนค่ะ แตงก็คือเอาสองสามลูกก็พอเนาะก็จะแบ่งไว้ให้น้องไอรินด้วยก็สิใส่พริกด้วยน้องไอรินก็คือแบบมักกินไออุ่นก็ร้องไห้มาฟ้องแม่บอกว่าไอรินบ่ให้เล่นน้ำค่ะ
เป็นอะไรนะ อ๋อพี่เขาไม่ให้เล่นด้วยเหรอ ทำไมไม่ให้ไออุ่นเล่นด้วย เนาะ อุ่นน่ารักขนาดนี้ทำไมไม่ให้เล่นเนี่ย โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นกับแม่ก็ได้เนาะ โอ้เล่นกับแม่กับป๊าป๊าก็ได้เนาะ โอเคไหมคะ ต้องไปเล่นหรอก ไอรินใจร้ายจังเลยลินน่ะไม่ให้น้องเล่นด้วยเหรอ ใช่ไหม โอ้ไอรินเจอเพื่อนแล้วไม่ให้น้องเล่นด้วยเลยเหรอไอริน ให้น้องเล่นด้วยหน่อย ให้อุ่นเล่นด้วยหน่อย อุ่นก็อยากเล่นเนี่ย โอ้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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พาไปเล่นไปไปเล่นไปไอรินเออเอาน้องไปเล่นน้ำเนี่ยนี่
น้องไอรินก็คือไปเล่นกับหมู่นะคะ แต่ว่าบ่ยอมให้น้องเล่นนำอ่าน้องก็เลยให้อ่ะคุณพี่นันบอกว่าเมื่อกี้เชื่อมเหล็กแล้วแบบมันกระเด็นใส่ตรงเปลือกตานะคะ ทุกคนค่ะดีแต่บ่เข้าตาเนาะอากาศก็คือแบบร้อนมากๆเลยนะอ่ะแล้วเพิ่นก็ไปเชื่อมเหล็กหน้าเพิ่นแดงเลย <laughs> อ่ะแล้วก้อยก็สุกแล้วนะย่างหมูของเราอู้อร่อยอร่อยเลยค่ะทุกคนน่ากินไหม เมนูตำแตงแล้วก็หมูย่างเนาะน้องไอรินก็กินได้นะ ช่วงนี้ก็คือแบบเริ่มกินหมูขึ้นมาแล้ว แต่ว่าแบบบ่ได้กินเยอะนะทุกคนนะกินนิดหน่อย <laughs> นี่ทุกคนดูมืดฝนพอจากพักแล้วมืดฝนมาเลยนะดูแบบ
โอ้ยไอรินไอรินดูดิ มืดมาแล้วไอริน โอ้ยมืดมากเลย
มืดแบบมืดแฮงเลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็
มืดมาเลย
ตกแล้วนี่ทั้งลมทั้งฝนมาให้ได้เลยนะทุกคนตกอย่างแฮงเลยจ้า น้องไออุ่นก็คือแบบมายืนรอดูฝน <laughs> แล้วก็ลมแรงมาก น้องไออุ่นก็มาโชว์บอกว่าหนูใส่ชุดทหาร หนูใส่ชุดทหารเนาะ น้องคือแบบชอบมากเลยค่ะทุกคน น้องบอกว่ามีหมวกด้วย หมวกของหนูไปไหน แต่น้องลืมที่ไว้นะทุกคน ใครจับคือไม่ได้เด้อ น้องชอบมาก